อ้าว สวัสดีค่ะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตื่นกันหรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นักเรียนว่าเสียงไหนปรบมือหนักแน่นที่สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครูไม่ได้ตบที่เดิมเลยนะคะ เสียงไหนหนักแน่นที่สุด เรียนตอบครูว่าเสียงแรกถูกต้องค่ะ เพราะเสียงแรกครูปรบเต็มมือเลยนะคะ แล้วครูก็ค่อยไล่มือมา เดี๋ยวเจอกันจะได้เล่นกันนะคะ เอาล่ะ วันนี้เรียนทักษะภาษากับคุณครูสุนารีเช่นเดิมนะคะ เอ่อ เป็นแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ วันนี้น่าจะจบบทนี้นะคะ โยงภาพกับคำที่เกี่ยวข้อง ดูภาพค่ะ ต้องดูจากเล็กๆนะคะ เพราะว่าถ้าดูใหญ่แล้วจะโยงไม่ถูกอะ ไม่รู้มันจะไปตรงไหน เดี๋ยวจะขยายใหญ่ให้ทีหลังนะคะ มีรูปเด็ก มีรูปภูเขา รองเท้า อย่าเรียกว่าโรงเท้านะคะ นักเรียน มันอ่านว่ารองเท้านะคะ มีนักเรียนอ่านในคลิปมาให้ครูบอกโรงเท้า ไม่ใช่นะนักเรียนรองเท้านะคะ อ้าว อันนี้ตอนเช้า อันนี้เตาไฟ อ่ะ คุณครูขอตอนเช้าก่อนเลยค่ะ นะ ดอกไม้นี้โยงมาดอกไม้นี้ อยากจะบอกว่านักเรียนค่ะ คุณครูโยงคำว่าตอนเช้าให้แล้วนะ ขยายให้ดู ป่านนี้แล้ว โรงเรียนใกล้เปิดแล้ว นักเรียนควรจะตื่นเช้าได้แล้วนะคะ อ่า ปลุกไว้ก่อนค่ะ แต่ยังไม่บอกเปิดวันไหนนะคะ ให้เตรียมตัวไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ เตาไฟ นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูทำให้สองข้อ ครูทำไม่เหมือนกันนะ ข้อแรกครูดูภาพนี้ แล้วครูก็โยงไปคำว่าตอนเช้า ภาพที่สองครูไปอ่านคำว่าเตาไฟ ครูทำไมไม่สะกดให้ ไม่สะกดให้แล้วนะคะ เตาไฟเนี่ยแม่กอกาเรียนมาประมาณสี่เดือนที่แล้วนะ ฟอไอไฟก็ตรงตัว เตาเตาก็ตรงตัว เธอจะทำอย่างไรก็ได้ เธอทำออกมาให้ถูกเป็นใช้ได้ ผ่านนะคะ ทำให้ดูเท่านี้นะคะ บอกแล้วว่ายิ่งเรียนจะยิ่งให้นักเรียนทำเองมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เหลือทำเองนะคะ อันไหนภูเขารองเท้าหัวเข่าก็เลือกเอาเหอะ นะ ไปท่อต่อไปค่ะ เลือกคำเติมในช่องว่าง มีคำอยู่ด้วยกันสี่คำนะคะนักเรียน เอ อา เต เบ เกกะ อ่ะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ นักเรียนจะเห็นว่าคำที่คุณครูอ่านทั้งหมดเนี่ย เป็นสระเอะกับสระอะ และตรงรูปด้วย ขอเน้น ตรงรูป เอาดูค่ะ อ เอ เอ อ อะ อะ เอ อะ ตอ เอ เต บอ เอ เบ กอ เอ เก กอ อะ กะ เพราะฉะนั้นแบบฝึกทุกอันเนี่ย เขาได้สอดแทรกทุกเรื่องที่เรียนไปแล้วทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยมันคืออะไรที่ทำให้เรายังไม่ได้ สิ่งสำคัญที่ทำให้เราหรือตัวเธอนะ ไม่ใช่เราในที่นี้หมายถึงคุณครูนะ สิ่งสำคัญที่ทำให้พวกเธอหรือนักเรียนยังไม่ได้ มันคือการไม่ใส่ใจ อเอเอ ออาเออา ตอเอเต บอเอเบ กอเอเก กออากา ครูต้องบอกว่าทุกครั้งที่ครูสอน ครูสอนละเอียดเหมือนพวกเธอเป็นลูกครูเลยนะคะ ทั้งที่ลูกครูไม่เคยสอนเลย เพราะลูกครูก็เก่งมาจากโรงเรียน ลูกครูโชคดีได้เจอครูที่ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าถ้านักเรียนเรียนกับครูแล้วนักเรียนบอกว่าทำไม่ได้นะ อย่างเช่นมีนักเรียนคนหนึ่งโพสต์ในไลน์ว่าครูสอนไม่รู้เรื่องหนูอ่านไม่ออกหนูเขียนไม่ได้นะ เดี๋ยวเจอครูเมื่อไหร่โดนตบล่วงโต๊ะนะคะ บอกก่อน กล้าพูดในคลิปเลยนะไม่กลัวด้วย คือคุณพูดความจริงหรือคุณพูดความเท็จ คือคุณไม่ได้เข้าเรียนเลยนะ แล้วคุณพิมพ์มาเนี่ยนะ จริงๆแล้วคุณสามารถคุณครูสามารถฟ้องร้องผู้ปกครองคนนี้ได้เลยนะ ครูรู้กฎหมายนะคะ อาจจะมองดูเหมือนครูไม่รู้อะไรนะคะ ครูเรียนกฎหมายมาหลายปีมากเลยนะคะ นักเรียน ตอนปวช ปวส ห้าปีเต็มนะ อย่ามาเล่นอะไรกับครูนะ ถ้าไม่จำเป็นอย่ามาเล่นกับครูนะ ครูไม่เล่นด้วยนะ และอะไรที่อยู่ดีๆ มาทำลายชื่อเสียงโดยที่คุณครูไม่ คุณไม่ได้ใช้สมองอะไรเลยนะ ไม่ได้พาลูกเข้าเรียน ไม่ได้ทำอะไร แล้วคุณไปพูดแบบนี้นะ ครูรู้ตัวนะ เดี๋ยวเจอกันก่อนนะ พูดผ่านคลิปนี้เลย เพราะว่าอยากให้ผู้ปกครองคนอื่นได้ฟังด้วยว่าอะไรที่คุณทำไม่ตรง ครูไม่มีทางจะรับนะคะ อ้าว ดูนะคะ เด็กๆทำเสียงอะไร เด็กๆทำเสียงเอะอะ เด็กๆทำเสียงเอะอะ เมื่อเราใช้แล้ว ติ๊กเครื่องหมายถูกว่าเราใช้ไปแล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องไปดูคำนั้นอีก เพราะว่ามันมีคำอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มีโจทย์อยู่สี่ข้อ แปลว่าทุกคำจะถูกใช้คำละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ อ้าว คำว่าเอะอะถูกใช้ไปแล้ว ก็ไม่นำมาใช้อีก อย่าวางของอะไร อย่าวางของเกะกะ ที่เหลือทำเองนะคะ อ้าว ผ่านนะคะ ไปดูข้อที่สิบค่ะ
ถามไปเลยไม่เห็นยาก ทำแล้วมันทำมันทำไง เนี่ยกลับเข้ามาร้อย
เติมรูปวรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตไม้จัตวา เอาใหม่นะคะ เติมรูปวรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา แล้วฝึกอ่าน นักเรียนจะบอกว่ายากก็ได้ เพราะนักเรียนไม่รู้ว่ามันจะอ่านว่าอะไร แต่คุณครูรู้ ผู้ปกครองจะรู้ เพราะฉะนั้นฟังแล้วคิดตามนะคะ ตัวหอยอไอใหญ่ ต้องสะกดอย่างนี้แล้วถึงจะรู้ว่าจะเติมอะไรค่ะ ตออัวตัวหอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ตัวใหญ่ สออะกอสักคอรออูคู อย่ามาสักครูนะคะ สักครู่ คอรออูครูไม่เอกครู่ นอไอในถออำถำในถำไม่มีนะคะ มีแต่ในถ้ำ เพราะในถ้ำไม่มีความหมายนะคะ ออาบออาบ นออำนำ อาบนำก็ไม่มีนะคะ ต้องอาบน้ำ ตออนอตอน บออานอบาย ตอนบายไม่รู้ว่าความหมายอะไร ต้องตอนบ่ายนะคะ บออานอบายไม่เอกบ่าย ทออะงอทาง นออะนอนัน ทางนั้นไม่รู้ว่าความหมายอะไร ต้องเติมวรรณยุกต์ค่ะ ทออะงอทางไม่โททั้ง นออะนอนันไม่โทนั้น ทั้งนั้น แบบนี้นะคะ ฝากไปคิดเองหนึ่งบรรทัด ล้วนแต่เป็นคำที่นักเรียนเรียนไปแล้วทั้งสิ้น โอเคนะคะ ติดดาวแล้วนะคะ ไม่อธิบายแล้วนะ ติดดาวแปลว่าคุณต้องทำเองนะ นักเรียนต้องทำเองนะ ผ่านการแนะนำของผู้ปกครองหรือจะคิดเองก็จะเยี่ยมมาก เลือกคำเติมใน เลือกคำเติมให้ตรงกับภาพ รองเท้าแตะ ผมแกะ แกะ แคะ แทะ ต่อไปนี้รอบแรกคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อน รอบที่สองจะสะกด รอบที่สามจะอ่านทวนให้ สามรอบยังไม่ได้ต้องพิจารณาตัวเองนะคะ รอองอรอง ทอเท้ามิโทเท้า ต่อแอแตะ รองเท้าแตะ ผอโอมอผม สระโอลดรูปนะคะ กอรอแอะแกะ เวลาอ่านสะกดว่ากอรอแอะแกะนะคะ ผมแกะใครอยากเก่งอ่านตามครูมาตามนี้เลยนะคะ รับรองเก่งค่ะ กอแอะแกะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ รอบที่สองไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งอ่านเลย รอบที่สองสะกด รอบที่สามอ่านทวนค่ะ รองเท้าแตะ ผมแกะ แกะ แคะ แทะ ผมแกะเขียนเหมือนตัวบนนะคะ กอรอแอะแกะนะ แกะที่ร้อง แกะร้องอะไร แกะตัวสีขาวร้องอะไร ร้องแบ๊ะแบ๊ะเปล่า อ่ะ ก็เขียนกอแอะแกะเลย อ่ะ แล้วมาดูรูปเอาเองค่ะ ดูรูปเอาเอง แล้วก็ทำเองด้วยค่ะ โอเคนะคะ ชัดเจนทุกรูปชัดเจนไม่มีอะไรคลุมเครือผ่านค่ะ ต้องฝึกนะคะ เพราะข้อสอบเขตออกมาแบบนี้เลย ให้คำมา ไม่มีคำอธิบายใดๆเลยนะคะ ข้อสอบเขต คุณครูที่อื่นจากโรงเรียนอื่นมาคุมสอบ ไม่มีคำอธิบายใดๆนะคะ แจกโจทย์แล้วทำเองทั้งหมด ต้องเริ่มฝึกแล้วค่ะ เพราะเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ อ่าผ่านนะคะ ไม่อ่านโจทย์ให้ฟังด้วยขอบอกจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมั่นคงกับตัวหนังสือได้แล้วนะคะ ระบายสีธงชาติไทยแล้วเลือกคำเติมให้ตรงกับช่องว่าง ไม่ต้องกลัวนะคะ มีคำอธิบายด้านล่างค่ะ สีชาติแถบศาสนา ธงไตรรงค์พระมหากษัตริย์ ข้อที่หนึ่งถามว่าธงชาติไทยมีสามอะไร
ประกอบ
เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังอีกครั้งนะคะ สีแดงหมายถึงอะไร สีขาวหมายถึงอะไร สีน้ำเงินหมายถึงอะไรนะคะ
ที่โมเล่า
ธงชาติไทยนะคะ ธงชาติไทย เรียกอย่างหนึ่งว่าอะไร อ้าว ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ก่อนเป็นคลิปแรกเลย แล้วตามทำนะคะ โดยทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ คือหน้า ยี่สิบสอง อาอาจจะมีเสียงเข้าไปบ้างนะคะ นักเรียน เพราะว่าคุณครูอยู่ในบ้าน แต่ก็เป็นเสียงที่ค่อยๆแว่วๆ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ปกครองจะเข้าใจเหมือนตอนที่ผู้ปกครองอัดเสียงลูกมาเช่นกันนะ ครูอัดตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้ยังมืดอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเช้าต้องไปทำงานนะคะ กลับมาตอนเย็นก็เหนื่อยเมื่อยล้ามากไม่ไหวนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ